สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะนำทุกคนมา วิ่งอยู่สวนสิริกิติ์นะครับก็เป็นสวนที่ เพิ่งจะสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เป็นสวนที่ต่อเติมจากสวนสิริกิติ์ ด้านฝั่งทางนู้นนะครับ ก็เชื่อมต่อกันนั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ สวยงามแล้วก็ดูดี ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับก็ ไว้ให้กับทุกคนมาพักผ่อนหรือมาออกกำลังกายกันได้นะครับ ก็สวนก็จะเป็นประมาณนี้วันนี้ฝนตกนะครับ ก็จะมีบ่อน้ำพุ หลายๆจุดเลยนะครับ แล้วก็เพราะว่าแถวนี้จะมีสวน สาธารณะอยู่ติดๆกันหลายสวนเลยนะครับก็ประมาณสามสวนนะครับสวนจตุจักรสวนสิริกิติ์แล้วก็สวนรถไฟนะครับก็สามที่นะครับก็ นี่ครับก็จะมีทางบอกต่างๆนะครับว่า ไปทางไหนมีหอดูนงดูนกด้วยนะ พื้นที่ ลุยน้ำสะพาน นี่ครับมีหอดูนกด้วยนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็วันนี้ฝนตก อากาศก็จะชุ่มฉ่ำสักหน่อย ก็ไม่ร้อนนะครับบรรยากาศก็ถือว่าดี นะครับ ก็จะมีขยะนะครับแยก ขยะต่างๆนะครับ ขยะ นี่ครับมีสามสี่สีเลย นี่ครับมี ต้นกล้วย นะครับพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้นะ กล้วยตำนวนเหรอ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ถือว่าดีเลยนะ วันนี้เราจะมาวิ่งกันแหละ ก็มีศาลพระภูมิ ด้วยนะครับ ที่มองเห็นนะครับเป็นศาลพระภูมิครับ ก็สวยงามครับสวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับที่ทรงปลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เองนี่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวงผึ้งเหมือนกันครับ นะครับก็มีต้นไม้หลากหลายนะครับทั้งเป็นต้นไม้แบบสวยงามครับ นี่ครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลทำความสะอาด นะครับหรือดูแลต้นไม้ นะครับให้ มีความสวยงาม นะครับ แล้วก็จะมีจุด นั่ง ชมวิว นะครับ แต่วันนี้ฝนตกนะ อากาศค่อนข้างร่มรื่นครับ ก็จะมานั่งมองตึกกันนะ มีตึก บี ที เอส นะครับ มานั่งชมตึกได้นะ แต่ตอนนี้ฝนมันตกนะมันก็เลยดูแบบ เฉะๆไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่อากาศดีครับร่มรื่น ร่มรื่นนะ ตอนนี้เวลา สามโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็อากาศดีนะครับ ขยะมี ทุกจุดนะครับมีขยะ บอกแต่ละสีนะครับนี่คือขยะอะไรบ้างนะครับ ก็มีสีสีนะครับ ก็ เป็นการรักษาความสะอาดได้ดูดีนะครับ และการวางหงวางหินนะครับก็ สวยงามนะครับ สวยงามดี นะครับตอนนี้บางจุดก็เปิดน้ำพุแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ ก็ตอนนี้บอกเลยว่า ไม่ร้อนนะครับเพราะไม่มีแดดฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวจะนำไปดูน้ำพุกันนะทุกคน นี่ต้นอะไรวะ อันนี้ก็น้ำพุนะครับ แล้วก็มี ทางเดิน ทางเดิน โอเคเลยนะทางเดิน นี่ครับ น้ำพุก็เปิดแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ บ่อน้ำพุนะครับนี่ ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับวันนี้ ก็อากาศดีครับวันนี้มาเดินเล่นได้นะครับมาเที่ยวพักผ่อน ซื้ออาหารมานั่งปูเสื่อ รับประทานอาหารกันได้นะครับ อากาศดีนะ มองเห็นตึก บี ที เอส แล้วก็คอนโดนะครับแล้วก็ธนาคาร พี ที บี นะครับแล้วก็คอนโดต่างๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะสวยยิ่งกว่านี้นะครับแต่เขาเพิ่งเปิดมาเป็นทางการ เมื่อ เร็วๆนี้เองนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดิน กลับทางเดิมก่อนนะครับ เพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศ ส่วนใหญ่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะสวนสาธารณะที่เอาไว้ให้ประชาชนพี่น้อง ทั่วไปนะครับไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับมาพักผ่อนหรือมาออกกำลังกายช่วงเช้าหรือช่วงเย็นกันนะครับ ก็ ร่มรื่นนะครับก็ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย นะครับอยู่ตามจุดต่างๆนะครับแล้วก็ มีการจัดหิน อย่างสวยงามนะครับ ก็ อันนี้คือสวน สิริกิติ์นะครับ อันนี้เป็นสวนที่ เขาต่อเติมมาจากสวนเก่านะครับที่ติดกันแล้วก็จะมีหอดูนกนะ แต่ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีนกให้ดูนะ นะครับมีการวางหินอย่างสวยงามนะ
มียังบางยัง
วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ฝนตก ปล่อยๆนะฮะ แล้วก็ แสงแดดก็ ไม่ร้อนนะครับเพราะว่า ฝนเพิ่ง หยุดตกไปเมื่อกี้นะครับแต่ก็ยังมีฝนตกปล่อยๆนะครับ นี่ครับก้อนหินผมชอบก้อนหินนะเขาเรียงได้แบบคลาสสิกอ่ะ แล้วก็มี คลองน้ำเล็กๆนะครับเนี่ยครับ คลองน้ำเล็กๆไปเรื่อยนะครับ มีน้ำตกบางจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ วันนี้คน ก็ดูค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่าเป็นวัน เอ้ย เป็นช่วงที่ว่าฝนตกนะครับ คนก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ที่จริงวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะ เพราะว่า เป็นวันหยุดนะครับ แต่วันนี้ผมก็ถือโอกาสมาวิ่งแต่ก่อนจะวิ่งเลยมาเดินผ่าน คลิป สั้นๆไว้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับการวางหินนะครับ หินก้อนใหญ่นะครับไม่ใช่ก้อนเล็กนะก้อนใหญ่มาก แบบใหญ่จริงๆสามารถเดินได้นะ เขาทำแบบเหมือนฝายอ่ะ เอาหินมาขวางขวางน้ำไว้ เพื่อให้น้ำไหลช้าลงอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ผมเดินอยู่บนโขดหินนะทุกคน นี่ครับ ตรงนี้ก็เหมือนเขาทำเหมือนเป็นฝายนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นน้ำไหล เป็นสายน้ำเล็กๆนะครับก็ เหมือน ชนบทนะครับก็มีหินก้อนใหญ่ๆนะครับเรียง เยอะอยู่นะครับ ก็สวยงามดีครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดี นะครับ ผ่อนคลายดีครับ นี่ครับทุกคน ฝั่งนู้นไปไม่ได้นะครับหญ้าเยอะแล้วก็มีน้ำ ไปกันต่อครับทุกคน แล้วก็จะมีนี่ครับสำหรับให้เด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ได้ครับเล่นนะครับเป็น เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น ไอ กระดานลื่นเหรอ ใช่ใช่กระดานลื่นเว้ย นี่นะ แต่ตอนนี้ฝนมันตกนะ ฝนมันตกอะ เราก็จะหาทางเดินไปเรื่อยๆนะ ผมก็จะดูตรงที่เขามีขยะให้เราทุกจุดเลยนะ นี่ครับโซนนี้ก็เป็นโซนโซนป่าทึบนะครับ เป็นโซนต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ อาจจะดูร่มรื่นดูทึบหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแสงนะ ทุกคน บรรยากาศดีครับวันนี้บรรยากาศดีทุกคน มาเที่ยวได้ครับ มาจากมาเที่ยวในสวนด้วยก็จะได้ ไปเที่ยวตลาดนัดจตุจักรหรือในห้างก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินห้างเสร็จ หรือจะมาเดินสวนด้วยก็ได้นะครับ ผ่อนคลายไม่เสียเงินด้วย บรรยากาศร่มรื่นครับ เป็นสวนที่ เชื่อมต่อกับสวน สิริกิติ์นะครับ แต่ก็อันเดียวกันแหละครับ แต่ว่าเขาเพิ่งต่อเติมไง ต่อเติม ก็จะมีนี่ครับ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนจากภูผา สูงมหามณีนะครับ ก็จะมีป้ายบอกต่างๆนะครับ ว่าเราจะไปทางไหน ป่าเศรษฐกิจหรือทางไหนครับ อ่านดูป้ายเอาครับ ห้องนงห้องน้ำทอลงทอเล็ตเนี่ย เดินไปทางไหนก็มีระยะทางบอกนะกี่เมตรกี่เมตรแปดสิบเมตรร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบเมตรหกสิบเมตร ไปห้องน้ำก็สองร้อยสามสิบเมตร นะครับ ก็ดูป้ายเอาเด้อ อันนี้ก็ต้นไม้ตามชนบทเราเลยครับ เนี่ย แต่มาอยู่ในกรุงเทพมันมีค่านะเว้ย แต่อยู่ตามบ้านนอกมันไม่มีค่าว่ะ มีแต่เขาไปซื้อแล้วเขาก็ขุดมาอยู่ในกรุงเทพมันก็จะเป็นต้นไม้ประดับเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นสัก บรรยากาศดีครับก็ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดและ ทิ้งขยะให้ลงถังนะครับมีสิ่งต้องห้ามก็คือ การ สูบบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่เหล้า สัตว์แบบสุนงสุนัขแล้วก็ห้ามตกปลา หรือจับปลาแล้วก็ห้ามเล่นสเก็ตปั่นจักรยาน แล้วก็ห้ามทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางประมาณนี้ นะครับ ก็มีทางสกายวอล์ก แบบเป็นเหล็กแบบ หรูๆนะครับ ก็แปลกตาดีนะครับนี่ครับ ก็มีสระบัวเล็กๆนะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งเลย เอาครับเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิม นะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศของสวนสาธารณะ อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ สวนตรงนี้อยู่เขตจตุจักรนะครับก็จะมีสามสวนนะครับก็จะมีสวนจตุจักรสวนรถไฟแล้วก็สวน พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ หรือสวนสิริกิติ์นั่นเองนะครับ ก็เป็นสวนที่ร่มรื่นนะครับ และที่ผมเดินอยู่ขณะนี้ก็เป็นสวนที่ต่อเติมจากสวนสิริกิติ์นะครับก็กำลัง เสร็จแล้วนะครับเปิดเป็นทางการแล้วสามารถมาเดินเล่นกันได้นะครับ ที่ไกลๆเป็นสี่เหลี่ยมนั้นก็คือ ไอ สถานที่ดูนกนะ ดูนกนะ ขึ้นไป ด้านบนก็สามารถไปดูนกแต่ผมเคยขึ้นไปแล้วก็ ไม่รู้จะไปดูนกตรงไหนไม่เห็น <laughs> นะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็มาถึงตรง ใกล้จะสุดทางเชื่อมต่อจากสวน สิริกิติ์เก่าแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสิริกิติ์สิริกิติ์เก่านะครับโทษทีครับ นะครับก็ นี่ครับต้นไม้สวยๆครับเขาเรียกต้นอะไรหางนกยุงใช่ไหมทุกคน น่าจะเป็นต้นหางนกยุงแหละ สวยงามเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้า หรือต้นหญ้าอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้นะ เป็นหญ้าอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็ดูเขียวขจี ได้บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ